สวัสดีค่ะ พบกับ Lek Jra อีกแล้ว <laughs> หายไปนานหายไปนานมากเลย คือแบบ ที่หายไปนานก็คือก็ไม่ได้ทำสีผมเหมือนกันนะ ดูสีมันแบบเป็นอย่างนี้ไปแล้ว แล้วก็ดูผมที่เกิดใหม่ของฉันสิ มันเป็นแบบนี้ไปแล้วเด้อ นี่คือสีดำเต็มไปหมด เออ โอ้ยอะไรล่ะลูก <laughs> ก็พอได้ย้อมผม พอคิดจะย้อมผม ฉันก็คิดว่าจะอัดคลิปเลยจ้า ก็เลยแบบ เออ ไม่ได้ย้อมผมนานแล้วนะ ก็มาอัปเดตกันซะหน่อย ตอนนี้สีผมเป็นอย่างนี้นะคะ ตอนนี้คือมืดแล้ว มืดแล้วฉันก็เปิดไฟ ก็เนี่ยสีผมเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือ เราก็เลยไปจัดตัวนี้มาจ้า เป็น L'Oreal นะคะ L'Oreal Excellence Ash Supreme เป็นแบบใหม่อะนะ ก็มาลองดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง นี่เขามี scan to start your hair transformation journey ทดลองสีผมออนไลน์ น่าจะเป็นแอปอะไรของเขาเนาะ ก็ถ้าใครอยากทดลองก็ โอ้โนโน อายใครอยากลองก็ไปตำกันได้นะคะ ก็เดี๋ยวมาแกะดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง แพ็คใหม่และขั้นตอนการบำรุงใหม่ เฉดสีเดิม อ๋อ เฉดสีเดิม อันเก่ามันจะเป็นแบบนี้นะ หอมกลิ่นครีมมากเลย ตัวนี้เป็นสี 9.11 นะคะ Silver Ash สีบลอนด์บลอนด์อ่อนมาก ประกายหม่นเหลือบหม่น มึงจะหม่นอะไรขนาดนั้น Coloring Cream นะคะ ตัวสีเนาะ แล้วก็มี โอ้ย ตัวนี้เป็น Developer นะคะ เออ แพ็กเกจเขาน่ารักนะ แชมพู อุ๊ย ตายแล้ว Professional pH Purple Shampoo มีแชมพูม่วงให้ด้วยจ้า เอ้ย น่ารัก น่ารัก แล้วก็อะไร ตัวนี้เบอร์ 3 นะคะ เป็นมาสก์อ๋อ ก็คือมี เออ มียาสระผมกับแชมพูให้ด้วยอ่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นหัวหวีเขานะคะ เอาไว้ใส่ตัวนี้ไป <laughs> นะคะ ตัวนี้ตัว Developer นะคะ 72 ml ตัวครีมนะคะ 48 ml ถุงมือล่ะ นี่ไง มีถุงมือให้นะ แล้วก็มีวิธีให้ มาเริ่มทำกันเลย แบ่งผมเป็นส่วนส่วน แมวเฝ้าอ่ะต่อไปเราเริ่มผสมสีเลย บางทีการย้อมผมก็เหนื่อยนะ แต่ไปร้านก็เปลืองปะวะ <laughs> ก็เลยแบบเอาอย่างนี้ละ เวลาจะเปิดก็ หัวอย่างนี้ หัว เปิดออกมา ก็กลับด้าน แล้วก็เอาแขมแหลมๆนี่จิ้มเข้าไป อ่ะ มันก็จะถลักออกมาอย่างนี้นะคะ ก็ใส่เข้าไปเลยจ้า ปิดฝาเดิมนะคะเขย่า ผสมจนกว่ามันจะเข้ากันนะ ใช้หัวไหนดี ใช้หัวแหลมๆดูว่าหัวหวีดี เนี่ยแล้วหัวตัวนี้นะ มันก็แบบ หมุนเปิดได้ ว้า ก็จะเป็นหัวแหลมๆอย่างนี้ ถ้าเราอยากใช้แบบ หัวตัวแหลมๆนี้นะ แต่ว่า เราไม่ใช้นะ เราจะใช้หัวที่เป็นด้านหวีนะทำแต่ถุงมือแถมเขาดีนะ ยาวดีอะนะคะแล้วก็เทลงไปได้เลย บีบบีบออกไหมเนี่ย อ่ะออกมา ก็คือใช้สางผมลงไปได้เลยจ้า แอบไล่แมวอะ โอ้ดู มันจะพอผมฉันไหม ไม่ใช่ย้อมหมดย้อมได้หมดเหลือแต่หน้าม้าอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เอาปลายผมมาตู้ๆให้มัน เอามาแตะๆให้มันเผื่อมันจะ น้ำยามันจะผสมเข้าไปบ้าง <laughs> อ่ะ จะรอดไหมเนี่ย ทิ้งไว้30 นาทีจ้าแล้วมาดูผลกัน เธอ ฉันขอโทษ ฉันฟาดไปชั่วโมงแล้ว เป็นชั่วโมงแล้วที่ฉันทิ้งหัวไว้อย่างนี้ เนื่องจากว่า my friend นะคะ เพื่อนฉันโทรมา ก็วิดีโอคอลกันเป็นกลุ่ม มันก็เลยยาวนะ ก็เลยเดี๋ยวไปสระผมแล้วก็นวดผมด้วยอันนี้นะ คือฉันเห็นว่ามันเป็นสีม่วงก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็น ยาสระผมสีม่วง เอาแล้วนี่มันเปิดยังไงล่ะเนี่ย อ่ะ บิดออกนะคะ ชิมครีมจุ่มนมไม่ใช่ อ๋อแชมพูเป็นสีอ้าว สีแบบม่วงอ่อนๆน่ะ เด็ดมาก็ต้องใช้ให้มันหมดแหละ เพราะว่ามันแค่ 12 ml นะ ตัวนี้มาสนี่มี 40 ml ฉันก็จะใช้ให้มันหมดนั่นแหละ ก็คือเป็นสี นี้เลยจ้า เขาหมักทิ้งไว้นะ เขาบอกว่าทิ้งไว้ 5-10 นาที เดี๋ยวไปสระผม แล้วก็หมักผมแล้วกลับมาดูกันจ้า เอาละค่ะ นี่ก็ สระผมเสร็จแล้วนะ อีครีมนวดนั่นน่ะ มันเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินแหละ ผมฉันเหมือนไหม ไม่เหมือน คนผมก็สว่างขึ้นนิดนึง เอาไว้เดี๋ยว มาดูกันพรุ่งนี้ตอนที่มีแสงจริงๆ แสงสว่าง ผมมันเท่ากันไหมวะ สีเสมอกันไหม เรายิ่ง น้ำยาไม่พอผมอยู่นะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นสีผมที่ ได้นะคะ มันก็ดูคือ มันไม่ได้ดูสีผมเปลี่ยนนะ อาจจะเป็นเพราะสีผมเราอ่ะมันอ่อนแล้ว แล้วคราวนี้มันก็เลยดู ก็ยังเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาล แต่มันดูหม่นลง มันดูแบบเป็นสีหม่นๆนะ มันไม่เป็นสีแป๊ดๆเหมือนตอนแรกอะนะ ก็คือเนี่ย ตอนแรกเพื่อนเพื่อนถามว่าทำสีเขียวเหรอ ไม่ได้ทำสีเขียว คือมันไม่ใช่สีเขียว มันดูก็ดูมีประกายสีเขียว มันเป็นสีดูหม่นๆน่ะ สีแบบ สีดูซีดๆลงไม่เป็นสีแป๊ดๆนะ แล้วอันนี้ตรงโคนนะ อันนี้คือผมใหม่ที่แบบ เพิ่งเคยโดนย้อม ก็จะเป็นสีประมาณนี้เห็นเปล่านะ เนี่ย ก็คือ สวยนะ เอาจริง ๆ ก็สวยแหละ แต่ว่าก็ไม่ใช่สีแบบที่อยู่ <laughs> ไม่ใช่สีแบบที่แบบในกล่องนะ ก็คือความจริงสีในกล่องมันก็ดูอะไรไม่ค่อยได้อยู่แล้วล่ะ เราต้องมาดูสีที่ เกิดกับผมเราจริง ๆ นะ ก็คือเป็นสีออกมนๆ ถามว่าสีเสมอกันไหม <laughs> ก็ ไม่ค่อยนะ อาจจะเป็นเพราะอุ๊ย อาจจะเป็นเพราะหนึ่งคือสีมันได้ไม่ทั่วหัว แต่สีมันก็ใกล้เคียงกันนะ ก็คือแบบ กระจายกระจายกันอะ แต่ถามว่าสีสวยไหมสีสวย สวยอยู่ สวยอยู่แปลว่า <laughs> อีกละ ก็ไม่ได้ต่างกันมากอะนะ สีมันเป็นหม่นๆอะก็คือเป็นโทน ash จริงๆ แล้วก็จะบอกว่า อะไรอะไอยาสระผมกับครีมนวดที่เขาแถมมา ดีมาก คือผมนิ่ม ผมนิ่มมาก แล้วก็คือแบบผมดี ผมสวย เพื่อนบอกว่าหอมด้วยนะ เราไม่รู้ว่ามันหอมไหม แต่เพื่อนบอกว่าหอม ก็คือจัดได้ว่าโอเค คือสวยเลย ผมก็ไม่เสียนะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอก เพราะว่าส่วนมากอะผมมันจะ คือครั้งแรกๆที่ทำอะมันจะดูบำรุงบำรุงนิดนึง แต่พอทิ้งไว้สักประมาณสระผมไว้สักประมาณ 4-5 รอบอย่างเงี้ย ผมก็จะเริ่มแห้งๆขึ้น ฉะนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะแห้งขนาดไหนนะ ยังไงผมมันก็เสียอยู่แล้วถ้าเกิดเราย้อมอะเนาะ ก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตาม อะไรก็ได้ที่จะช่วยให้ฉันได้ทำคลิปต่อไปนะ เพราะว่าตอนนี้คือแบบงานยุ่งมากแล้วก็คือแบบเดี๋ยวก็ลืมเดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นคือแบบมีงานอย่างอื่นขึ้นมาเยอะมากก็ขอใครที่ชอบดูอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันไว้ด้วยสำหรับวันนี้ Lek Jra ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย